เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแตก โอ้โห เรียบร้อย หัวใจมาหน่อย โอ้โห เพื่อนๆ เจ็ดร้อยแปด เจ็ดร้อยสี่สิบนะคะ โอ้โห แล้วดูตัวคูณยังเยอะ คูณสามสิบเก้า สองหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบ
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกคนเลยนะ กลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ กับ SweetBonanza นะ วันนี้บาโบพกเครดิตมาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ วันนี้เดี๋ยวบาโบจะมาปั่นเองนะเพื่อนๆ จากที่เราซื้อมาหลายคลิปมากๆนะคะ ใช้นิสัยรวยไปหลายคลิปมากๆ วันนี้เนี่ยจะลองมาปั่นเองนะคะ กับทุน สามร้อย เออ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ วันนี้ทุนหลักพันนะคะ เดี๋ยวเราลอง bet ไปก่อนที่ หนึ่งร้อย ดูแล้วกัน อ่ะ ขอล้างหน้าไปสัก สองสาม รอบนะ วันนี้นะคะ บาโบเล่นช่วงประมาณ หกโมงกว่าๆนะคะ หกโมงเย็นนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ bet หนึ่งร้อย ไปก่อนนะคะ เซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บาโบด้วยละกันนะ อ่ะ นี่บาโบปรับ bet ลงนะเพื่อนๆที่ ห้าสิบ แล้วเด้อ หนึ่งร้อย รู้สึกว่ามันจะรวดเร็วเกินไปนะ ขอ ห้าสิบ ก่อนละกัน เดี๋ยวถ้ามันไม่แตกหรือฟีเจอร์ไม่เข้ายังไงเนี่ย ถ้าทุนเรายังมีนะคะ เดี๋ยวจะ bet หนึ่งร้อย วัดใจไปเลยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่กล้าเสี่ยงเพื่อนๆ save ทุนตัวเองนิดนึงนะ นะคะ สำหรับใครเนี่ยที่เล่นเนี่ย บาโบจะบอกเพื่อนๆเสมอนะ เล่นยังไงก็ได้นะคะ ไม่ให้เสียทุน save ทุนตัวเองนิดนึง กำไรไม่ได้ไม่เป็นไรนะ แต่ขออย่าเสียทุนแค่นั้นเองเนาะ เสียดาย เออ องุ่นกล้วยมา สวยครับ ดูดิว่าวันนี้เนี่ยจะกอบกำไรหรือเปล่า จากที่ไม่เคยปั่นเองมานานมากๆแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณปี อาซีโต้ใช่ไหมก็ขอมาทุน สามร้อย ซึ่งเราก็ทำให้แล้ว แล้วก็แตกหนักกว่าซื้ออีก รอบนี้ก็เลยแบบ เออ ลองซื้อเองดู ดูหน่อยละกันว่า มันจะแตกเยอะกว่าที่เราซื้อไหม ทุกๆคลิปที่ผ่านมานะคะ ซื้อแทบจะไม่ได้กำไรเลย แต่ถ้าปั่นเองน่าจะเอาเรื่องอยู่มา ลองเสี่ยงไปละกันนะ สวย แตงโม อ่ะฮะ องุ่นมา เรียบร้อย ต้องได้กำไรนะเพื่อนๆ รอบนี้บาโบมั่นใจแน่นอนว่ายังไงต้องมาแน่นอนนะคะ ทุน สามพัน วันนี้ดูซิว่าจะกอบกำไรออกไปเท่าไหร่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าสวิตช์โบนัส เอ้ย เพื่อนๆ โอ้โห หัวใจอีกหนึ่งไม่มา ก็เสียดาย เออ สวยเต็มแผงไปดิ ตื่นเต้นเอาเรื่องเหมือนกันนะเพื่อนๆ ปกติปั่นเองเนี่ยนานๆจะปั่นเองนะ แต่วันนี้เนี่ยตั้งใจมาปั่นเองเลย ตอนแรกแบบเออลอง bet ร้อยดูก่อน แค่ bet ห้าสิบยังไปไวขนาดนี้ไม่อยากจะคิด bet ร้อยเลยเพื่อนๆ น่าจะมีบ้าน มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถจริงๆนะเนี่ย อืม แต่มากับบาโบแล้วเพื่อนๆอย่าไปหยอง อ่ะ ตอนแรกว่าใช้สูตร auto ไม่ใช้ดีกว่า ปั่นเองเลยแล้วกัน วัดดวงตัวเองหน่อย อือหือ ชวนอีกแก สวย พีต่อ อ่ะฮะ เออ สีน้ำเงินต่อไหมครับ เรียบร้อยเพื่อนๆ เจ็ดสิบสองบาท bet ห้าสิบ เจ็ดสิบสอง อู้ ที่เงียบๆนี้ไม่ใช่อะไรนะ ลุ้นเหมือนกันเพื่อนๆ ต้องมาแล้วนะ สวยครับ โอ้โห เออ กลัวอยู่เพื่อนๆ หูหัวใจ แตกหนึ่งพัน หูเรียบร้อย เข้าฟีเจอร์อีก โอ้โห โคตรสวยเพื่อนๆ combo อย่างสวย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก เข้าฟีเจอร์อีกนะ ปกติไม่เคย combo หัวใจเลย แต่วันนี้โอ้โห combo หัวใจแล้วก็ปั่นเองด้วย โคตรภูมิใจเลยเพื่อนๆ โคตรภูมิใจเลยนะ เดี๋ยวดู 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 ยังลุ้นได้อยู่ เพื่อนๆบอกไปอีกห้า สวย ตัวคูณอยู่ไหน เออ เต็มแผงไป ตัวคูณอยู่ไหนครับ โอ้โห เรียบร้อย ตัวคูณไม่ลง แล้วคูณสาม สามร้อยเจ็ดสิบแปด โอเค ไม่เป็นไร เขาให้สปินฟรีเรามาอีกห้าอยู่ ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ ยังมีโอกาสลุ้นอยู่ โอ้โห เพื่อนๆ สวย องุ่น โอ้โห ไม่มา ปกติต้องซื้อนะเพื่อนๆ แต่วันนี้ปั่นเองแล้วโคตรภูมิใจในตัวเองอะ โอ้โห bet ห้าสิบเองนะ เออ วันนี้เรางัด SweetBonanza เรื่องอยู่เด้อ โห เรียบร้อย คูณยี่สิบ สวย ขอ combo องุ่นต่อ โห เรียบร้อย แตกดีแบบนี้ มา โอ้โห เรียบร้อยเพื่อนๆ แตงโม เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแตก โอ้โห เรียบร้อย หัวใจมาหน่อย โอ้โห เพื่อนๆ เจ็ดร้อยแปด เจ็ดร้อยสี่สิบนะคะ โอ้โห แล้วดูตัวคูณยังเยอะ คูณสามสิบเก้า สองหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบ เอาดี โอ้โห โคตรสวย แล้วคอมโบโคตรสวย แล้วปั่นเองอ่ะ โอ้โห โคตรภูมิใจ ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ แปดร้อยสามสิบสอง เออ มาวัดดวงกันหน่อยละกัน หลังจากที่ไม่เคยแตกหมื่นมานานมากๆนะ ข้างห้องเขาน่าจะรำคาญเหมือนกันนะเพื่อนๆ โอ้โห เฮ้ย แต่แตกแบบนี้เราต้องหนีดิ อยู่ต่อไม่ได้นะ เพื่อนๆอย่านะ บอกอย่าบอกว่าให้ปรับ bet ขึ้นนะ ไม่เอาแล้วนะ เราต้องหนีนะ ถ้าเราแตกแล้วเราต้องหนีนะคะ ขืนอยู่ต่อนี่ไม่เสียแน่นอนนะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยนะคะ อย่าลืมกิจกรรมนะ ใครเป็นผู้ติดตามเก่านะคะ คอมเมนต์ชื่อไว้นะคะ ใต้คลิปบาโบนะ เดี๋ยวบาโบจะคัดนะคะ แจกเครดิตฟรีเพื่อนๆแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบาโบต้องขออนุญาตไปใช้เงินอีกแล้วนะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อ่ะก่อนไปเพื่อนๆบาโบลืมบอกไปนะคะ ใครอยากให้บาโบนะคะ ซื้อฟีเจอร์ราคาไหน bet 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 เท่าไหร่อ่า เล่นช่วงเวลาไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะ นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Can we be friends?